ในโลกของการศึกษาที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ผู้นำรุ่นใหม่คือพลังขับเคลื่อนสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน วัชร เดโชพลชัย หัวหน้าโครงการพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้นำ และศิษย์เก่ารุ่นที่หนึ่ง จาก Teach for Thailand ผู้ที่เชื่อมั่นว่าการศึกษาที่เท่าเทียมเริ่มต้นได้จากการสร้างผู้นำที่เข้าใจปัญหาอย่างแท้จริง ร่วมแชร์ประสบการณ์บนเวทีเสวนาพิเศษภายใต้หัวข้อ เสวนาสร้างผู้นำรุ่นใหม่เพื่อการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน ซึ่งจัดขึ้นในโซน Better Community ภายในงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า sx 2025 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ วัชระระบุว่าการเป็นผู้นำคือคนที่มองเห็นปัญหาความเหลื่อมล้ำและลงมือแก้ไข ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา Teach for Thailand ได้สร้างเครือข่ายครูผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนที่ขาดแคลนเป็นเวลา สอง ปี ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการทำความเข้าใจ และสร้างความเปลี่ยนแปลงจากภายใน
จริงๆปัญหาการศึกษามีหลายมิติและซับซ้อนนะครับ อันนี้คิดว่าทุกท่านน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าแยกอ่ะมันก็จะมีปัญหาที่เป็น ปลายน้ำนะครับ ก็คือถ้าย้อนไปภาพมะลิก็คือเป็นเม็ดฝนที่มาเจอเป็นคลื่นที่เราเห็นเห็นกันอยู่ว่ามันกำลังเผชิญมะลิอยู่นะครับ กับสิ่งที่มันเป็นรากที่มันอยู่ลึกกว่านั้นนะครับ ที่บางทีมันอาจจะเป็นปัญหาเชิงระบบเชิงโครงสร้างนะถ้าให้เลือกมาหนึ่งอย่างเนี่ยผมจะเลือกปัญหาที่เป็นเรื่องของการที่ โรงเรียนไม่สามารถโฟกัสได้นะคือไม่โฟกัสหมายความว่าถ้าคุณเป็นคุณครูหนึ่งคนในโรงเรียนวันนี้นะครับ เช่นสอนอยู่ในโรงเรียนสักแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วมีคนถามคุณว่าคุณมาสอนด้วยเป้าหมายอะไร คุณครูจะ เหมือนกับช็อกมาก ที่ช็อกไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าหลักสูตรคืออะไรนะครับ แต่เพราะว่า แค่เปิดเทอมมานะครับเขามีเป้าหมายที่คนบอกให้เขาทำ อยู่เป็นร้อยข้อนะครับร้อยข้อจริงๆแบบร้อยข้อไม่ได้เป็นร้อยข้อแบบพูดเล่นนะครับร้อยข้อหมายความว่าอะไรหลักสูตรมีละสิบกว่าข้อเดี๋ยวก็มีสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานให้นโยบายมาอีกสิบข้อมีมาจากตัวของโรงเรียนที่คิดวิสัยทัศน์อันใหม่มาอีกสิบข้อเดี๋ยวก็มีของเอ่อกลุ่มของคณะกรรมการโรงเรียนมาอีกสิบข้อรวมๆกันเป็นร้อยข้อจริงๆครับซึ่งถามว่าคุณครูจำได้ไหมจำไม่ได้นะครับแล้วทุกอย่างก็คือไปหมดทุกเรื่องนะครับตั้งแต่เรื่องของการเรียนรู้สมัยใหม่ทักษะสมรรถนะไปยันการเป็นค่านิยมสิบสองประการไปทุกอย่างนะครับคือครูครูต้องสอนทุกอย่างนะครับซึ่ง คนก็จะบอกว่ามันถูกแล้วนี่ที่คุณครูจะต้องพัฒนานักเรียนทุกมิติ แต่อีกมุมหนึ่งนะครับเราเป็นคุณครูเราไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นนะครับหรือว่าโรงเรียนไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นนะครับหลาย ๆ ครั้งเราให้เป้าหมายกับโรงเรียนเยอะซะจนโรงเรียนทำได้ดีไม่ได้สักอย่างนะครับเพราะงั้นปัญหาเชิงระบบอันหนึ่งที่ถ้าเลือกมาหนึ่งอันที่ที่ยกมาพูดวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการไม่โฟกัสนะครับการโฟกัสไม่ได้เลยของโรงเรียนที่มันเกิดจากทุกอย่างที่ถาโถมเข้ามา
แนวคิดจากเวทีเสวนาครั้งนี้ได้ตอกย้ำว่า การพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน ไม่ใช่ภาระของคนใดคนหนึ่ง แต่ต้องเกิดจากการรวมพลังของผู้นำการเปลี่ยนแปลงจากทุกภาคส่วนที่มุ่งมั่น และเข้าใจบริบทของปัญหาอย่างแท้จริง จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพของเด็กๆทั่วประเทศ เพื่อให้พวกเขาเติบโตขึ้นเป็นผู้สร้างอนาคตที่ดีให้กับสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป